ความเหลื่อมล้ำทำให้พวกเขามีอำนาจที่พวกเขาสามารถที่จะโยนเศษเนื้อข้ามกำแพงได้ พวกเขาสามารถที่จะบริจาคข้าวกล่องได้100กล่อง1,000กล่อง แต่พวกเขามีปัญหาอย่างมากเลยกับเบี้ยผู้สูงอายุ600 บาท ให้คน 4-5 ล้านคนที่จะไม่ผ่านการพิสูจน์ความจน คุณจะเอาเวลาไหนมาตั้งคำถามทางการเมือง เอาเวลาไหนมาตั้งคำถามกับรัฐบาล มีเวลาไหนในคาดหวังสังคมที่มันดีกว่าเดิม นี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ มันคือความใจร้ายความอำมหิตที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ พวกเขาจะทำให้พวกเรากลับไปเป็นไพร่ในสังคมสมัยใหม่ การร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองข้ามขั้วที่ไม่ได้มีคอมมิตเมนต์เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้วาระด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมก็จะถูกซ่อนหายไป พรรคเพื่อไทยสามารถไปคุยกับพรรคกลุ่มอำนาจเก่าได้ง่าย คือฉันจะเอากระทรวงนี้ให้คุณ คุณไม่ต้องมาทำตามไอ้เรื่องที่ฉันเคยให้สัญญากับพรรคก้าวไกลอีกต่อไป อันนี้คือเป็นสัญญาณที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นว่าเรากำลังจะพลาดกำลังจะเสียอะไรไป ผมคิดว่าก็ต้องไปโฟกัสในก่อนการเลือกตั้งหรือว่า MOU ในช่วงแรกที่มี 8 พรรค มันจะมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานและสวัสดิการ ซึ่งก็คือเป็นนโยบายธงหลักของพรรคก้าวไกล ซึ่งนโยบายเหล่านี้ก็อาจจะไปอยู่ในพรรคอื่นบ้าง แต่ว่าถ้าอยู่ในพรรคก้าวไกลก็จะเป็นตัวธงใหญ่ โฟกัสดูเนี่ยมันก็จะมีตัวบำนาญถ้วนหน้าที่พรรคก้าวไกลก็ยืนพื้นไว้ เงินเลี้ยงเด็กถ้วนหน้านะครับ 1,200 บาทสำหรับ 0-6 ปี หรือว่านโยบายด้านแรงงานต่างๆ เช่น การทำให้การตั้งสหภาพแรงงานง่ายขึ้น หรือว่าการเก็บภาษีกลุ่มคนมั่งคั่งต่างๆเนี่ย ก็เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำน้อยลง แล้วก็มีการเติมสวัสดิการและเสริมอำนาจของผู้คนในชีวิตประจำวัน น่ากังวลมากว่าจะไม่ได้มีการผลักต่อ มันถึงมีการฉีก MOU เกิดขึ้น นโยบายหลายอย่างซึ่งใน MOU ไม่ได้มีเรื่องการเมืองสักเท่าไหร่เลย ไม่ได้มีเรื่อง 112 ไม่ได้มีเรื่องกองทัพอะไรแบบใหญ่โตนะครับ แต่ว่าใน MOU เนี่ยมีเรื่องนโยบายสวัสดิการอยู่เยอะมาก อันนี้คือสัญญาณว่าการที่จะทำให้ ผมพูดตรงไปตรงมาเนาะ พรรคเพื่อไทยสามารถไปคุยกับพรรคกลุ่มอำนาจเก่าได้ง่าย คือฉันจะเอากระทรวงนี้ให้คุณ คุณไม่ต้องมาทำตามไอ้เรื่องที่ฉันเคยให้สัญญากับพรรคก้าวไกลอีกต่อไป อันนี้คือเป็นสัญญาณที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นว่าเรากำลังจะพลาดกำลังจะเสียอะไรไป ข้ออ้างเรื่องไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นข้ออ้างคลาสสิกมากของชนชั้นนำเวลาที่เราพูดถึงเรื่องสวัสดิการสำหรับประชาชนเนี่ยคือก็มักจะบอกว่าไม่มีเงินไม่สามารถทำได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ระบบถ้วนหน้าหรือระบบสงเคราะห์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญนะครับอย่างในประเด็นที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณไปกันเอาคนจนออกมันประหยัดเงินได้เป็นหลักหมื่นล้านนะ หลักหมื่นล้านซึ่งถ้าเทียบแล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศเนี่ยมันเป็นหน่วยสตางค์อ่ะคือมี100 บาทเนี่ยคุณประหยัดไปได้ประมาณสัก2 สลึงอ่ะ นะครับมันไม่ได้ประหยัดไปเยอะขนาดนั้นนะครับไม่ได้ประหยัดไปเยอะขนาดนั้นยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการพิสูจน์อะไรต่างๆที่คุณต้องไปตั้งหน่วยงานตั้งเจ้าหน้าที่ต้องเบิกเบี้ยเลี้ยงกว่าที่จะมาพิสูจน์ต้องไปสแกนหลังคาบ้านว่าจนจริงไม่จนจริงอะไรแบบนี้มันไม่ได้ประหยัดไปต่างกันสักเท่าไหร่เลยแต่ว่าแน่นอนที่สุดเลยครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำคืองบประมาณเนี่ยถ้ามันเป็นสวัสดิการถ้วนหน้ามันไม่มีเงินทอนนะ เงินทอนมันน้อยมากโอกาสที่คุณจะมาโกงมาคอร์รัปชันหรือเอาเปอร์เซ็นต์จากงบส่วนนี้มันน้อยมากถ้าเป็นเงินเด็กถ้วนหน้าเงินผู้สูงอายุถ้วนหน้าหรือว่าเรียนฟรีถ้วนหน้าเนี่ยเฮ้ยโอกาสที่คุณจะ มากินส่วนแบ่งมันน้อยแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนว่าเป็นนกลไกของ การสร้างอาชีพ ฝึกอบรมสร้างอาชีพหรือว่าสร้างถนนเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยนึกถึงภาพดูงบเงินทอนมันต่างกันเลยนะครับหรือว่าคุณบอกว่าคุณอยากช่วยคนจนมากเป็นจัดซื้อจัดจ้างไม้เท้าเพื่อผู้สูงอายุวีลแชร์เพื่อผู้สูงอายุเนี่ยอันเนี้ย คือการคอร์รัปชันที่มันจะเกิดขึ้นผ่านกลไกพวกนี้มันเยอะกว่ากลไกการจ่ายเงินตรงให้แก่ผู้สูงอายุการคอร์รัปชัน แทบจะเป็นศูนย์เลย นะครับมันไม่มีโอกาสที่จะมากินส่วนแบ่งส่วนต่างจากส่วนนี้ นัยยะจริงๆคือเขากลัวความเท่าเทียมนะครับความเท่าเทียมที่จะเกิดขึ้นจากระบบสวัสดิการในต่างๆเขากลัว คนจะมีอำนาจแล้วก็ยืนเสมอกันยืนตัวตรงได้มันอาจจะฟังดูเป็นภาพนามธรรมนะครับแต่เขากลัวเรื่องนี้พวกเขาไม่ได้กลัวเงินหมดคลังหรอกพวกเขาไม่ได้มีเจตนาดีอะไรขนาดนั้นเพื่อที่จะว่าจะประหยัดเงินของประเทศแต่เขากลัวคนจะเท่าเทียม กลัวคนไม่ต้องคุกเข่าร้องขอ นึกถึงภาพดูนะครับว่า600 บาทฟังดูน้อยแต่600 บาทเนี่ยมันคือการทำ OT 2 วัน ของผู้ใช้แรงงานที่ชลบุรีหรือว่าระยองเพื่อเอาเงินไปส่งให้ คนแก่คนเฒ่าที่มหาสารคามที่ศรีสะเกษ ที่เขาอพยพกันมาทำงานเนี่ยถ้าเกิด600 บาทนี้หายไปเพียงแค่ว่าเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยมีบ้านอยู่1หลังหรือมีรถเก๋ง1คัน หรือว่ามีที่นาสัก10ไร่ถูกตัดออกหมดเลยนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าๆอยู่หลังนึงเนี่ยมูลค่าประเมินสัก 7-8 แสนเนี่ยถูกตัดทิ้งออกหมดเลยแต่มันหมายความว่าคนหนุ่มสาวต้องทำงาน OT เพิ่มเดือนละ2วันคนทำงานโรงงานมีวันหยุดเพียงแค่เดือนละ4วันนะครับวันอาทิตย์คุณเอา2วันนี้มาทำงานเพื่อเป็น OT เพื่อมาเป็นเงินที่จ่ายให้แก่600บาทที่หายไปคุณจะเอาเวลาไหนมาตั้งคำถามทางการเมืองเอาเวลาไหนมาตั้งคำถามกับรัฐบาลมามีเวลาไหนในคาดหวังสังคมที่มันดีกว่าเดิมนี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ มันคือความใจร้ายความอำมหิตที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ไม่ได้มีหลักการทางวิชาการอะไรสูงส่งหรอกครับอันนั้นมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเพราะว่าเรื่องเหล่านี้พิสูจน์แล้วทั้งในทางทฤษฎีทางการเมืองและทางเศรษฐศาสตร์ด้านนโยบายสาธารณะว่าเงินสูงอายุแบบถ้วนหน้าช่วยคนแก่ที่ยากจนได้มากกว่าระบบสงเคราะห์เพราะคนยากจนไม่สามารถที่จะต่อแถวพิสูจน์ความจนได้ทำให้คนคลายความกังวลได้ผู้ป่วยติดเตียงคลายความกังวลได้600 บาทอย่างน้อยมาเป็นค่าน้ำค่าไฟให้มันเกิดขึ้นได้พอที่มันจะสามารถประคองชีวิตของพวกเขาต่อไปได้ไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ความจนอนาถาเพื่อเอาไม้เท้าเอานมผงเอาผ้าอ้อมอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันผมพูดชัดเลยว่าพวกเขาเกลียดความเท่าเทียมพวกเขาอยากให้เราคุกเข่าแล้วก็รอคอยความเมตตาอนาถาสงเคราะห์ที่ไม่เคยแก้ไขปัญหาอะไรได้ ความเหลื่อมล้ำทำให้พวกเขามีอำนาจที่พวกเขาสามารถที่จะโยนเศษเนื้อข้ามกำแพงได้พวกเขาสามารถที่จะบริจาคข้าวกล่องได้100กล่อง1,000กล่องแต่พวกเขามีปัญหาอย่างมากเลยกับเบี้ยผู้สูงอายุ600 บาท ให้คน 4-5 ล้านคนที่จะไม่ผ่านการพิสูจน์ความจนเพราะเขารู้สึกว่าด้านหนึ่งคือผลประโยชน์ ที่พวกเขาสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปสร้างบุญบารมีของพวกเขาได้ผ่านโครงการต่างๆของรัฐนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือฐานความคิดพวกเขาไม่เชื่อว่าคนเท่ากันพวกเขาไม่เชื่อว่าสวัสดิการพื้นฐานเป็นสิทธิ์ของทุกคนเพราะมันคือรากฐานของระบบประชาธิปไตยเราย้อนกลับไปขบวนการเสื้อแดงที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 52-53 มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักประชาธิปไตยที่สูงส่ง ในห้วงแรกเนาะแต่มันเกิดขึ้นจากคุณรู้สึกว่าคุณหวงแหนในสวัสดิการที่คุณได้รับจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคุณเลยสามารถออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้พวกเขาไม่สามารถยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อีก พวกเขาจะทำให้พวกเรากลับไปเป็นไพร่ในสังคมสมัยใหม่ นโยบายของเพื่อไทย ไม่ได้มีส่วนที่ผมกังวลมาก โอเคอย่างเรื่องเงินอัดฉีด บ้าน คนคนละ 10,000 อันนี้เงื่อนไขก็ยังออกมาไม่ชัดแต่ว่าก็เป็นนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะโอเคว่าจริงๆแล้วถ้าในสายตาผมเนี่ยคิดว่าเงินส่วนนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ในการจัดระบบสวัสดิการในต่างๆเนี่ยก็คงจะดีแล้วก็ยั่งยืนมากกว่าการใช้กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่ถามว่ามันจะมีผลร้ายผลแย่ผลเสียไหมก็ผมคิดว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลขนาดนั้นส่วนเรื่องค่าแรงผมก็เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะผลักดันนโยบายนี้ได้แต่เรื่องที่น่ากังวลก็คือพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเนาะที่จะ อย่างเช่นสมมติว่าคุณอนุทินมาดูกระทรวงสาธารณสุขก็น่ากังวลว่า มันจะทำให้ระบบสวัสดิการถ้วนหน้าที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับมันกลายเป็นระบบการสงเคราะห์หรือเปล่าจะถูกเอาไปผูกกับบัตรคนจนอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่เรามีกลัวกังวลเรื่องเมกะโปรเจกต์ต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นห้วงเวลาของการถอนทุนเนี่ยโปรเจกต์หลายอย่างพวกนี้อาจจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้รับฟังเสียงผลกระทบ เท่าที่ควร นะครับอันนี้คือเป็นข้อกังวลที่จะเกิดขึ้นการร่วมรัฐบาลกับ พรรคการเมืองข้ามขั้วที่ไม่ได้มีคอมมิตเมนต์เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสังคมร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้วาระด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ก็จะถูกซ่อนหายไป นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงได้ประเทศไทยเราก็เคยปรามาสหลายเรื่องว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันเราเคยปรามาสว่า จะเป็นไปได้เหรอที่คนทุกชนชั้นจะมีชีวิตอย่างน้อยต้องเสมอภาคกันใต้กฎหมายมันไปไม่ได้หรอกแต่2475ก็เปลี่ยน ให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นโอเคปัจจุบันมันยังไม่จริง แต่ไม่มีใครกล้าพูดในที่สาธารณะว่าเฮ้ยคนรวย ว่ากูเป็นคนรวยกูเหนือกว่ามึงในทางกฎหมายไม่มีใครสามารถพูดแบบนี้ในที่สาธารณะได้สังคมเปลี่ยนทุกวันไม่ว่าเราจะชอบหรือว่าเราจะไม่ชอบนะครับเราอยู่ในขบวนรถไฟของการเปลี่ยนแปลงและ ช้าไว ฝ่ายก้าวหน้าจะชนะผมพูดได้เลย แค่ช้าหรือไวเท่านั้นยังไงเราก็จะชนะ ถ้า คุณไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยหรือมีผลประโยชน์อะไรต่างๆ ก็แค่เปิดใจรับฟังแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับชนชั้นนำตอนนี้ยังทันปรับตัว แล้วก็เอาประตูที่มันเคยล็อกกรที่มันขวางกั้นชนชั้นเปิดประตูออกแล้วแบ่งสรรทรัพยากรเสียใหม่ให้เท่าเทียม วันนี้ยังทัน ถ้าช้ากว่านี้ไม่ทัน และการเปลี่ยนแปลงมันจะไปไกลมากกว่า เขาจะเรียกร้องมากกว่าแค่การเปิดประตู